รองเท้าหาย เสื้อหาย ถามพนักงานพนักงานบอกว่าทำอะไรไม่ได้ เขาไม่สามารถให้ชื่อได้ คือเห็นหน้าคนที่อยู่ในเนี้ยสองคนเป็นผู้ชาย ว่าแล้วทำไมมันอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านานมาก แล้วก็เห็นสะพายอะไรไม่รู้ใหญ่ออกไป สรุปแม่งเอาเสื้อเราไปไอเห็ด สันขวาน ถามพนักงานพนักงานบอกชื่อไม่ได้บอกอะไรไม่ได้ แล้วกูทำไงเนี่ย เนี่ยดูดิแม่งออกกำลังกายของหาย
ทุกคน วันนี้ผมมา เพราะว่า ผมโดนขโมยของเออเอาจริงๆไม่อยากจะคิดเลยนะว่าผมจะโดนขโมยของในที่ที่ผมคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดสำหรับเวลานั้นก็คือฟิตเนสสถานที่ออกกำลังกาย ซึ่งเขามีล็อกเกอร์ให้เรา แล้วก็มีความไฮเทคด้วยการเป็นแบบสแกนคีย์การ์ดประมาณนี้ ผมก็คิดตลอดว่าโอเค ถ้ามันเป็นแบบคีย์การ์ดมันก็ต้องปลอดภัยใส่อะไรก็ได้ ไม่ต้องห่วงนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ของที่หายถือว่าไม่รุนแรงมาก แต่ว่ามันก็มีค่ากับจิตใจมากเลย ของที่หายนะฮะ ก็คือเสื้อกันหนาวตัวหนึ่งเป็นเสื้อกันหนาวธรรมดาของ North Face ราคาก็ประมาณ สามร้อยสามสิบ ยูโรนะฮะ เป็นเงินไทยก็ประมาณนี้ กับอีกอันนึงเป็นรองเท้าที่ผมจะใส่ออกกำลังกายตลอด แต่ว่าวันนั้นผมใส่คู่นึงก็เลยพกคู่นั้นไปด้วยเฉย ก็เป็น ultra boost นะฮะ เป็นแบบตัว uncased ก็คือเป็นแบบผ้าแบบ sock liner อ่ะแบบนุ่มๆใส่สบาย นั่นแหละก็ราคาประมาณ สองร้อย ยูโรที่ซื้อมาก็หายครับผมเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กันเลยดีกว่า
เห็นมองกำลังกายที่ฟิตเนส นี่คือตู้ที่ใช้ประจำ และที่พีคกว่าคือนี่ ถ้าจะมองดีๆเห็นปะตรงเนี้ยเหมือนโดนแบบดึงออกจากเนี้ย ก็คือมันปิดอย่างเงี้ย แล้วโดนเหมือนอะไรสอดเนี่ยแหละ แล้วก็แงะออกมา และที่พีคกว่าคือตอนนี้เสื้อกันหนาว North Face ผมหาย แล้วก็รองเท้า adidas ultra boost ก็หาย สภาพที่เห็นตอนนี้คือ มีแค่เนี้ย ไม่รู้นะว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่อย่างน้อยมัน ไม่เอา Yeezy ไปคู่นี้
ครับผมก็นั่นแหละก็อย่างที่เห็นกันไปในนั้น ก็เป็นตอนที่ผมถ่ายแบบหลังจากที่ผมไปคุยกับพนักงาน แล้วก็คุยกับอีกคนนึง ซึ่งเขาเป็นคนที่ของหายเหมือนกัน เป็นคนที่หูฟังเขาหาย แต่ว่าเขาบอกว่าราคาไม่แพงไม่เกินร้อยยูโรหูฟังหาย แล้วก็คุณลุงคนนึงเขาบอกว่าล็อกเกอร์เขาโดนเปิดโดนงัด แต่ว่าของเขาไม่หายสักอย่าง ก็คือตอนนั้นนะมีสามคนมีผมแล้วก็ลุงคนหนึ่งที่หูฟังหายกับลุงอีกคนหนึ่งที่ของไม่หาย ก็ยืนคุยกันว่าเฮ้ยทำไมของเราหายอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเดินไปบอกพนักงาน พนักงานก็เดินเข้ามาดูในห้องให้ ตอนแรกพนักงานถามเลยว่าคุณปิดดีหรือยังเออเขาก็คิดว่าเหมือนแบบเอาของใส่ปุ๊บใช่ป่ะแล้วผมปิดประตูแล้วก็สแกนเงี้ยสแกนแล้วมันจะขึ้นเป็นจากสีเขียวเป็นสีแดงแปลว่าล็อกแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ลอง test ดึงดูอย่างเงี้ยผมก็บอกไปว่าผมอ่ะเป็นคนที่แบบขี้ระแวงผมดึงประจำเช็คตลอด ก็นั่นแหละก็เช็คตลอดมันก็ปกติคือมันปิดแน่นแต่ว่าครั้งเนี้ยผมดึงปั๊บอ่ะมันหลุดออกมาได้สบายทั้งๆที่มันยังขึ้นสีแดงว่าล็อกอยู่เลยซึ่งไม่ได้เป็นแค่ตู้ของผมตู้เดียวนะฮะคือในล็อกเกอร์เกือบทุกอันที่อยู่ในฟิตเนสอ่ะของโซนผู้ชายนะโดนแบบงัดออกมาหมดเลยเขาเอาเหมือนเหล็กหรืออะไรแหละเอางัดแล้วก็แงะขึ้นมาฟุบเงี้ยประตูมันก็เปิดหลุดออกมาพนักงานว่าเคยเห็นคนทำได้ใช้เวลาไม่เกินสามวิก็ทำได้แล้วผมก็เชื่อว่าทำได้จริงเพราะว่าผมก็รู้จักเพื่อนที่เป็นประเทศแบบนี้เหมือนกันเขาเก่งที่นี่คนเก่งมากด้านแบบนี้เออแล้วแม่งก็แบบ เสือกมางัดแล้วก็ได้ของของผมไปไงเออได้อะไรไม่ได้ก็ดันได้เสื้อสีม่วงที่ผมรักมากๆไปโอ้โหแบบโอ้ตอนนั้นแบบโคตรเคว้งอ่ะออกกำลังกายอยู่ๆแล้วพอเดินมาปั๊บเอ้าของหายแบบอารมณ์เสียแบบขึ้นโคตรๆไปคุยกับพนักงานเสร็จปุ๊บกลับมาพนักงานบอกว่า โอเคเดี๋ยวทางเราจะแจ้งตำรวจให้แล้วก็เดี๋ยวคุณก็คุยกับทางตำรวจเอาเอาจริงๆนะพนักงานเขาก็ช่วยในระดับหนึ่งแหละแต่ก็ถือว่าช่วยได้น้อยกว่าที่ผมคิดแล้วก็บอกว่าให้ทำใจไว้เพราะน่าจะไม่ได้ของก็รู้อยู่แหละว่ามันน่าจะได้ยากแล้วพนักงานก็บอกว่าเสื้อ North Face แบบเนี้ยมันถือว่าเป็นของราคาแพงสำหรับพวกเนี้ยคือแบบมันเห็นตั้งแต่แรกมันเล็งมันก็ต้องอยากได้ให้ผมเกริ่นแรกๆก่อนว่าตอนที่ผมไปเจอพวกเนี้ยผมได้เห็นหน้าสองคนนี้แล้วเป็นจังหวะแบบว่าผมเดินเข้าไปฟิตเนสตอนนั้นประมาณตีเท่าไหร่ตีสามมั้งน่าจะประมาณนั้นแหละผมก็ไปออกกำลังกายประมาณเวลาดึกๆเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีคนไงแล้วพอผมเข้าไปปุ๊บผมก็แปลกหน้าละสองคนนี้เป็นใครเป็นคนที่ไม่คุ้นหน้าเพราะว่าลุงคนหนึ่งที่ผมบอกว่าของหายกับลุงคนนึงที่โดนเปิดอะคือคนที่เห็นหน้าประจำแต่ว่าสองคนนี้ไม่เคยเห็นแล้วผมก็รู้สึกสองคนนี้แม่งกวนตีนว่ะแม่งแบบคุยเสียงดังมันใส่เสื้อผ้าเสร็จแต่ว่าไม่ยอมออกจากห้องแต่งตัวมันก็ยังคุยเล่นเดินทำตัวกวนตีนนู่นนี่นั่นไปเงี้ยผมว่าเฮ้ย มันดูแปลกๆว่ะผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะปกติผมเป็นคนที่ชอบพกโทรศัพท์เยอะหลายเครื่องแล้วคราวเนี้ยผมก็เอาไปทุกเครื่องแล้วผมก็กะว่าเอาแค่เครื่องเดียวไว้ฟังเพลงสองเครื่องเก็บไว้ในล็อกเกอร์เออแต่ว่าวันนั้นน่ะรู้สึกเลยว่าแบบ แม่งแปลกๆว่ะรู้สึกแบบไม่โอเครู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะเออมันเป็นความรู้สึกเอ๊ะอย่างเงี้ยพอมันเอ๊ะปั๊บผมก็อ่ะเอาทุกเครื่องอ่ะใส่ในกระเป๋ากางเกงเลยแล้วก็แบบผมใส่เป็นกางเกงที่มันใส่ซิปใช่ป่ะล่ะก็ซิปแล้วมันก็หนักๆแต่ไม่เป็นไรก็ออกไปเพื่อความสบายใจไงรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกๆตอนออกกำลังกายผมก็มองไปตลอดนะว่าเฮ้ย ห้องแต่งตัวเนี่ย เห็นคนคนหนึ่งมันมีคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมไอ้อ้วนแม่งก็ยืนอยู่หน้าห้องแต่มันไม่ยอมเข้าไปข้างในอ่ะมันน่าจะรอเพื่อนมั้งเพื่อนมันน่าจะอยู่ในห้องผมก็เห็นมันก็คุยคุยตะโกนคุยกับเพื่อนมันจริงๆแล้วมันก็คือการดูลาดเลานั่นแหละคนหนึ่งดูลาดเลาอีกคนหนึ่งไปแงะแงะอยู่แต่ว่าคนที่มองอย่างเงี้ยก็มองเหมือนเพื่อนตะโกนคุยกันก็เลยไม่รู้ไงเออธรรมดามันอาจจะคุยกันผมก็ออกกำลังกายไปผ่านไปยี่สิบนาที แม่งยังไม่ออกมาอีกมันก็ยืนอย่างเงี้ยมันอะไรวะผมก็สงสัยเอ๊ะนิดหน่อยก็นั่งมองออกไปด้วยก็มองไปด้วยคือแบบมันอยู่ในจุดที่มองเห็นกันได้แล้วผมก็เห็นไอ้ผอมเดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าของมันซึ่งสะพายเป็นแบบกระเป๋าสะพายที่มันแบบพับพับม้วนได้คือมันสูงมากผมเห็นแบบปกติแบบมันเป็นเป้ที่สามารถทำให้มันเล็กประมาณเท่านี้ใช่ป่ะแต่ว่าถ้ายัดของเยอะๆสามารถดึงให้มันสูงได้ขนาดเนี้ยผมก็เห็นเป้มันสูงมากผมก็มองเฮ้ยนี่มันเอาของอะไรมาวะคือมันเยอะมากเลยมันกระเป๋ามันใบใหญ่อะมันแบบเยอะกว่าการที่เอาคนเอาของมาออกกำลังกายผมคิดว่าสงสัยมันไปซื้อของมามั้งแล้วก็ยัดยัดใส่คือคิดอย่างนั้นเลย หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะนั่นน่ะมันคือเสื้อ North Face ของตูกับรองเท้าไอ้เห็ดที่มันเอาไปคือไม่รู้ไงเพราะเสื้อ North Face มันพองใช่ป่ะล่ะถ้าใส่อะไรปุ๊บมันก็จะพองนั่นแหละคือเสื้อ North Face เราแต่เราไม่รู้ไงเราก็มองเออมันเอามาทำอะไรตั้งเยอะแยะก็มองแบบปกติแล้วมันก็เดินไปไปยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เพราะว่าเหมือนคนนึงอ่ะคือแลกบัตรแบบเข้ามา test ออกกำลังกายดูไม่ได้เป็นแบบสมาชิกประจำอีกคนนึงน่าจะเป็นสมาชิกประจำนะฮะก็แบบเออยืนรอพนักงานแล้วมันก็คุยกับพนักงานปกติคุยเล่นมันเป็นคนประเทศเดียวกันด้วยเออแต่ว่าผมรู้พนักงานไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละก็โอเคพนักงานก็คุยคุยคุยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ออกไปปกติผมก็มองธรรมดาไอ้สองคนนั้นไอ้คนหนึ่งที่อยู่ข้างในอ่ะมันกำลังขโมยส่วนอีกคนนึงกำลังดูลาดเลา ใครจะไปรู้วะและสิ่งที่มันขโมยไปมันขโมยเป็นเสื้อกับรองเท้าเออ เพราะปกติคนก็ไม่ค่อยเอาของมีค่าไปอะไรกันไว้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีคนเอาโทรศัพท์หายอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่พอของผมหายปั๊บคุยเสร็จปุ๊บก็ search หาข้อมูลเลยว่าเอ้ยทางฟิตเนสจะรับผิดชอบอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยมันมีคนเคยเกิดเหตุอย่างนี้ไหมสรุปเคยมีคนของหายอย่างเงี้ยเยอะอาจจะไม่ใช่สาขานี้แหละเป็นฟิตเนสของเจ้าอื่นเนี่ยก็มีคนของหายของที่หายบ่อยสุดคือมือถือเพราะคนส่วนมากออกกำลังกายบางคนแบบก็ไม่ใช้มือถือมือถือหายของหายมีและทุกคนก็เขียนเหมือนกันบอกว่าทางฟิตเนสไม่รับผิดชอบเพราะเหมือนเขามีไอ้ตัวแบบก็คือสัญญาที่เราต้องเซ็นซึ่งสัญญานั้นเป็นแบบอันเล็กๆคือแบบเราไม่สังเกตไงอ่านแบบไม่ครบด้วยแหละถึงอ่านครบใครก็ต้องเซ็นป่าวะเพราะว่ามาออกกำลังกายอ่ะก็เหมือนเราก็เซ็นเหมือนทุกคนก็ต้องเซ็นนะถ้าไม่เซ็นก็ไปออกกำลังกายไม่ได้เออสรุปก็ของหายก็คือเขาก็ไม่น่าจะรับผิดชอบอะไร แต่เขาก็จะอ่ะจะแจ้งความให้นู่นนี่นั่นแล้วผมก็ถามเลยว่ามีกล้องไหมสิ่งที่ผมได้กลับมาเป็นคำตอบที่แบบไม่มีกล้องทางเราไม่มีติดกล้องไว้เลย
นี่คือหน้าฟิตเนสนะครับผม และนี่คือความโล่งโจ้ง
ไอ้เห็ด คุณคิดดูดิถ้าคุณไปฟิตเนสตอนเวลาตีสามตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยหรือมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่งไม่มีกล้องวงจรปิดแม้กระทั่งที่จอดรถ ทางเข้า และข้างในหรือว่าตรงผ่านบัตรแม่งไม่มีเลยอ่ะ คือแบบโคตร Amazing อ่ะเป็นไปได้ไงวะไม่มี
ตอนนี้ผมอยู่หน้าฟิตเนสนะครับผม
โอ้โหแม่งผมไม่รู้จะพูดไงอ่ะคือมันไม่มีนั่นแหละผมก็เลยอ๋อนี่มันเป็นเขตที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแพงทางเขตเขตเนี่ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบมีบ้านของพวกนักฟุตบอลดังๆคือแบบมันเป็นเขตที่แบบสร้างมาเจริญแล้วอันนี้ก็ถูกสร้างมาใหม่แต่แม่งไม่มีกล้องสักอัน ในฟิตเนสก็ไม่มีกล้องผมแบบโอ้โหไอชิเป๋งจะประหยัดไปทำไมเนี่ย และแบบบางวันมันมีพนักงานที่เป็นผู้หญิงอย่างวันเนี้ยวันนี้ของผมหายเนี่ยมีผู้หญิงที่เป็นพนักงานอยู่แค่คนเดียวคือสมมติว่าถ้าเกิดในฟิตเนสเนี่ยมีใครที่เกิดเมาหรือทำอะไรหรือลวนลามพนักงานหรือลวนลามคนที่อยู่ในฟิตเนสใครจะเป็นพยานให้วะเพราะมันไม่มีกล้องวงจรปิดอันนี้ที่ผมเพิ่งรู้ว่าแบบสาขานี้ไม่มีว่ะแต่สาขาอื่นอาจจะมีนะฮะแต่ตรงนี้ไม่มีผมแบบ คือมันไม่มีความปลอดภัยเต็มร้อยแต่มันก็ควรจะติดกล้องแต่มันไม่มีพนักงานบอกไม่มีกล้องผมถามขอข้อมูลได้ไหมสองคนนั้นน่ะมันต้องมีคนที่แบบต้องสแกนพนักงานบอกว่ามีคนนึงนะที่เป็นสมาชิกส่วนอีกคนนึงไม่ใช่สมาชิกซึ่งให้ชื่อไม่ได้ให้นามสกุลไม่ได้ให้ที่อยู่ไม่ได้มันผิดกฎหมายผมก็บอกโอเคหวังว่าเขาคงจะเอาให้ตำรวจนะเขาบอกโอเคแต่เขาคุยกับตำรวจสรุปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเดี๋ยวก็จะมีตำรวจโทรติดต่อผมมาแหละผมก็ยังรออยู่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะโหนี่มันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่คิดว่าว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าโอเคการที่ผมอยู่ประเทศเนี้ยสิ่งที่น่ากลัวคือเวลาไปไหนมาไหนคนจะมาขโมยของเราอย่างเช่นขโมยกระเป๋ากรีดกระเป๋าหรือว่าหยิบโทรศัพท์ที่เราวางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ยยุโรปนี่เป็นบ่อยหายบ่อยมากเยอะแยะผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยมีประสบการณ์โดนขโมยกระเป๋าซึ่งกระเป๋านั้นเป็นกระเป๋าสะพายหลังแล้วก็โดนหยิบไปทั้งกระเป๋าตังค์เลยอะเออแม่งแบบเลือกเอากระเป๋าตังค์ด้วยแล้ววันนั้นแล้วร้านที่หายใช่ไหมทุกคนมันเป็นร้านที่ผมไม่คิดว่าจะโดนขโมยเป็นร้านเสื้อผ้าและในร้านนั้นน่ะ มีคนอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนและที่ผมเห็นน่ะคือ โซนนั้นมีแต่ผู้หญิงที่เป็นเด็กน่าจะไม่เกินสิบห้าทั้งนั้นเลยอ่ะผมมั่นใจว่าเป็นเด็กไม่เกินสิบห้าซึ่งของผมหายผมแบบไอ้ชิเป๋งกูโดนเด็กขโมยของแล้ววะเนี่ยคือแบบเออมันเป็นเป็นขโมยกันตั้งแต่เด็กอ่ะเออคือสามารถเปิดกระเป๋าสะพายผมได้กระเป๋าเป้แล้วก็แบบล้วงเอากระเป๋าผมออกไป แล้วของก็หายเลยหายเลยตอนนั้นคือแบบโอ้โหแม่งแบบแบงค์โคตรไปแจ้งตำรวจไปแจ้งความคุยกับตำรวจแล้วตำรวจให้มาถามร้านว่ามีกล้องไหมผมก็คุยกับร้าน ร้านเสื้อผ้า มีชื่อนิดนึงเออเป็น ที่แบบสาขาเยอะมากเหมือนกันครับไม่มีกล้องไม่รู้เป็นส้นตึกอะไรไม่ติดกล้องผมก็เลยถามทางห้างเพราะร้านตั้งอยู่ในห้างว่าทางห้างมีกล้องไหม ห้างแม่งตอบว่าไม่มีกล้องคือแบบในห้างนะเว้ยคือในห้างยังไม่มีกล้องไม่มีวงจรปิดไม่มีรูปส้นตึกอะไรอ่ะคือแบบ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นช่องโหว่ประเทศนี้มากคือหลายๆอย่างอ่ะ ควรจะมีกล้องใช่ไหมแต่ไม่มีคือแบบคนชอบคิดว่าเฮ้ยต่างประเทศแม่งแบบ security แบบดีโคตรเอาไปมาผมว่าประเทศไทยอ่ะดู มีอะไรแบบนี้เยอะมากกว่าที่ต่างประเทศบางที่คือไม่มีเลยอย่างผมเห็นคือร้านแบรนด์เนมอย่างเงี้ยของคนหายคนก็ไม่ได้คืนเพราะอะไรเพราะว่าแม่งไม่มีกล้องขนาดเป็นร้านแพงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือในห้างก็ยังไม่มี ก็เหมือนกันผมคิดว่ารอบนี้ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนกันฮะน่าจะแบบยุ่งยากหน่อยไม่มีของไม่เห็นนู่นนี่นั่น แล้วครั้งที่แล้วที่ของผมหายใช่ไหมคือก่อนหน้าที่จะเสื้อหายเนี่ยก็คือไอ้ตอนที่มันเป็นกระเป๋าตังค์อ่ะผมต้องเสียเวลาไปทำการ์ดใหม่ทำบัตรใหม่เยอะมากหมดเงินไปเยอะสุดท้ายมีคนไปเจอกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ถังขยะเออตำรวจก็เอาส่งคืนมาให้ก็ได้กระเป๋าได้การ์ดแต่ซึ่งการ์ดพวกนั้นแม่งกว่าจะมาถึงผมก็ไปทำมาใหม่เรียบร้อยแล้วอะก็เลยเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งแล้วแบบฝังใจมากว่าแบบผมจะต้องระวังและครั้งนี้ผมก็ระวังเหมือนทุกครั้งอะออกกำลังกายผมก็พกเฉพาะบางอย่างไปแล้วแม่งก็หาย แล้วแบบโอ้โหไอเหตุ วันนั้นดีมากที่วันนั้นผมเอารองเท้า เนี่ยไปนะฮะผมก็อ่ะกะว่าอากาศมันร้อนๆไงก็อยากให้สบายเท้าก็เอารองเท้าคู่นี้ไปแล้วก็ Ultra Boost ก็ใส่ไปส่วน Ultra Boost หายแต่สิ่งที่พีคกว่าคือเห็นป่ะในคลิปเล็กๆที่ผมทำให้ดูมันไม่เอาหมวก Supreme ของผมไปแล้วก็ไม่เอารองเท้า Yeezy เจ็ดร้อยตัว Wave Runner ไปผมแบบไอเห็ด ไอ้นี่ไม่ตามข่าวแน่เลยเพราะว่าในตอนนั้นเป็นข่าวที่คันเยเวสคือแตกหักกับ Adidas ละโอเคจบกันเรียบร้อยแล้วก็รองเท้าที่ถูกออกแบบโดยคันเยเวสหรือว่าเป็นลิขสิทธิ์คันเยจริงๆอะใน Yeezy เจ็ดร้อยมีแค่สีนี้สีเดียวแต่มันไม่เอาไปผมแบบ เออคือแบบใจหนึ่งก็คิดเฮ้ยทำไมไม่เอาไปวะของแม่งแบบแพงกว่า Ultra Boost และอีกใจหนึ่งก็คิดเออดีแล้วที่มันไม่เอาไปก็ถือว่าดีนะฮะที่มันไม่เอาไปแล้วก็โชคดีของผมที่ผมไม่เสียรองเท้าคู่นั้นไปไม่งั้นถ้าเกิดหายไปผมคงแบบนอยแบบเครียดหนักกว่านี้เพราะรองเท้ามันแบบมันไม่ผลิตแล้วไงมันต้องซื้อ resale ส่วนเสื้อผมก็ไม่รู้ว่าจะมีขายไหมผมก็ จะลองไปตามหาดูจริงๆผมก็ชอบสีนั้นอ่ะก็อยากได้เหมือนกัน แล้วกระเป๋าที่ผมเอาไปก็เป็นใบนี้นะฮะถ้าดูธรรมดามันก็คือกระเป๋าสีปกติจริงๆก็คือทอมมี่นั่นแหละหลักร้อยยูโรอ่ะเออมันไม่ได้สูงเท่ากับรองเท้าหรือไม่ได้สูงเท่าเสื้อแต่ก็ดีที่มันไม่เอาไปคือแบบมาเจออย่างเงี้ยมีแต่คำถามอยู่ในหัวว่าเฮ้ยทำไมกูต้องโดนวะเนี่ยไอเห็ดแล้วแบบผิดเหรอที่เอารองเท้าเอาเสื้อตัวนี้มาอย่างเงี้ยมันก็มีคนถามผมนะตาลุงคนหนึ่งแบบถามผมว่าเอ้ยทำไมเธอเอาเสื้อราคาอย่างนี้มาผมก็ตอบไปว่าวันนั้นอากาศหนาวมากคือแบบประมาณห้าองศามั้งประมาณเนี้ยงั้นใส่ North Face ไปดีกว่าจริงๆผมชอบใส่อีกเสื้อตัวนึงเป็นเหมือนเสื้อฮูดโง่ๆเป็นเสื้อแบบราคาถูกๆอ่ะมันยี่สิบสามสิบยูโรแต่ว่าวันนั้นคือใส่ North Face เพราะอากาศหนาวมากแล้ว North Face ก็เป็นเหมือนเสื้อขนเป็ดใช่ปะล่ะมันอุ่นนะแล้วก็แบบวิ่งจ็อกกิ้งไปออกกำลังกายก่อนไง ไปถึงปุ๊บก็ออกได้เลยสรุปโอ้โหไอเหตุการณ์ที่เอาตัวนั้นไปถือว่าโชคร้ายมากพอแม่งหายหายปุ๊บแล้วก็อ่ะน่าจะหาซื้อยากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้คืนไหมตำรวจจะสามารถตามเรื่องให้ผมได้หรือเปล่านะฮะคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปอะไรเยอะแยะไม่ได้น่าสนใจไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยมันเป็นคลิปแค่แบบมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ขนาดฟิตเนสก็ของหายได้นะทั้งที่มีล็อกเกอร์ให้เออก็ก็หายก็หายแล้วก็ไม่ได้อะไรไม่น่าจะไม่รู้ด้วยว่าเขาจะช่วยอะไรหรือเปล่าหรือจะมีโอกาสตามหาเจอไหม ครับเป็นคลิป ง่ายๆสั้นๆที่มาพูดถึงนี้จริงๆไม่สั้นหรอกก็ยาวอ่ะมันเป็นคลิปที่ผมมาบ่นอ่ะเออมันเป็นความรู้สึกอัดอั้นตันใจมากที่แบบแม่งหาย หายได้ไงวะแล้วแบบเป็นเสื้อที่เราชอบถ้าเป็นเสื้อที่เราแบบไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ผมไม่ซีอย่าง Ultra Boost ผมยังไม่รู้สึกเสียใจเลยที่มันหายรู้สึกว่าคนได้ไปก็คงได้ใช้คุ้มแต่ว่าเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อที่ผมชอบอะถ้ามันเป็นสีดำผมก็จะไม่เครียดเท่านี้เพราะมันเป็นสีม่วงและสีแบบนี้มันไม่ค่อยผลิตด้วยอะ ก็เลยแม่งหายแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนวะ ก็ก็รู้สึกอย่างเงี้ยว่าแบบโอเคเสียดาย นั่นแหละฮะเป็นการมาพูดว่าเออนี่คือประสบการณ์ของหายของผม แล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะทำคลิปอีกสักคลิปนึงเป็นคลิปแบบอัปเดตหลังจากนี้แล้วกันว่าเป็นยังไงเจอของไหมหรือว่า อืมมันมีอะไรไปยังไงแบบนี้ฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเหมือน อี พี แรกแล้วกันกับการมาเล่า กับประสบการณ์ที่ผมเจอของหาย และสภาพผมได้กลับบ้านนะฮะ ก็เป็นสภาพแบบนี้เลย
นี่ก็คือสภาพที่กลับมานะฮะ ใส่เสื้อตัวนี้เลย เสื้อที่ใส่ไปออกกำลังกาย แล้วก็เดินฝ่าฝนกลับมาอย่างหนาว
ครับ ก็คือนั่นแหละ ผมก็ใส่เป็นเสื้อแขนยาวตัวเดียว เดินไกลนะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะกว่าจะถึงบ้าน ผมก็แบบเดินเลย ตอนนั้นไม่มีอารมณ์วิ่งอะเดินแบบ โตเตะอะสมองแบบโคตรเบลอร์ blank ไปมาหัวแบบ แม่งหายได้ไงวะ แม่ง แล้วต่อไปออกกำลังกายจะกล้าเอาของอะไรไป คือเป็นความรู้สึกนี้จริงๆ คือแบบ จะกล้าพกอะไรไปวะ จะออกกำลังกายแบบ อย่างเต็มที่ได้ไง จะรู้สึกแบบปลอดภัยได้ยังไง จะกล้าเอาเสื้ออะไรไป ถ้าออกกำลังกายเราต้องเอารองเท้าถอดไป หรือว่าเราควรจะต้องใส่รองเท้าราคาแบบถูกๆไปเลยที่เราไม่ชอบไปเลยเงี้ย ใส่เพื่อเปลี่ยนเป็นรองเท้าออกกำลังกายไปออก แล้วก็ของไว้ในล็อกเกอร์ เพราะของมันต้องไว้ในล็อกเกอร์ไง มันต้องอย่างนั้นอะ มันแบบโอ้โหโคตรโคตรไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่คิดเลยเออ ก็คือแบบสมองก็คิดว่าต่อไปจะยังไงดี ผมว่าต่อไปผมก็จะออกกำลังกาย แต่ก็คงจะ drop drop ลงอ่ะ มันจะรู้สึกแบบมัน fail อ่ะเออกับการออกกำลังกาย แม่งจะหาเจอไหมจะเอาคืนมาได้ยังไง แล้วก็แบบทำไมทำไมเราไม่เดินไป ไม่เดินไปเช็คดูอย่างเงี้ยทั้งที่เราเห็นว่ามันยืนอยู่ข้างนอก และคนหนึ่งอยู่ข้างในทำไมเราไม่เดินไปเช็คดู แต่ก็ตามจริงอ่ะคนไปออกกำลังกายเราก็เห็นเพื่อนที่มันยืนรอกันนะคนนึงแต่งตัวเสร็จแล้วอีกคนนึงยังแต่งตัวไม่เสร็จเงี้ยมันก็เป็นอย่างงี้ แต่สองคนนี้ผมเห็นว่ามันแต่งตัวเสร็จแล้ว ผมก็คิดอยู่ว่ามันทำอะไรข้างในห้องนั้นวะ แต่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปดูแบบโคตรพลาดอ่ะ เออ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เราเห็นเราสังเกต แต่ก็ตีว่าโอเคมันคือการฟาดเคราะห์เพราะอย่างน้อยผมก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ทิ้งไว้ในนั้น ทั้งที่ผมชอบเอาโทรศัพท์ทิ้งไว้ แล้วก็เอารุ่นเก่าๆของผมมาฟังเพลง แต่ผมแบบเลือกที่จะไม่ทิ้งไว้สักเครื่องเลย ยังโชคดีนะที่เราไหวตัวทันด้วยการแบบไม่เอาโทรศัพท์ทิ้ง เอาเฉพาะของที่เราต้องทิ้งไง เออ ใครจะหอบเสื้อกันหนาวหอบรองเท้าอีกคู่นึงไปออกกำลังกายก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ ก็ก็ยังดีที่ ที่มันหายไม่เยอะมาก แต่ก็มูลค่าที่เสียไปผมว่ามันก็เยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะทั้งแบบทั้งในราคาของหรือว่าใน มูลค่าจิตใจก็รู้สึกว่ามันเยอะมันก็ผมก็ผูกพันน่ะกับเสื้อสีม่วงเนี่ยผมผูกพันบอกเลย ก็ไม่รู้นะมีคลิปพวกที่ผมใส่เสื้อสีม่วงไหมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู
เลือกใส่มาเป็นตัว North Face นะครับ เพราะวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวแล้วฝนตก ก็เลยอ่ะ North Face น่าจะกันฝนได้ดี
ก็อย่างที่เห็นไปก็ผมก็ใส่มันบ่อยไอ้เสื้อตัวเนี้ย ก็เสียดาย รวมทั้งหมดที่หายไปนะฮะ ก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ยูโร ก็ตีเป็นเงินไทยก็ราคาประมาณนี้ บางคนอาจจะมองว่ามันน้อยไง แต่ว่าสำหรับบางคนแบบมันก็ต้องเก็บเงินนะ เพื่อจะซื้อมันไม่ได้แบบซื้อได้เลย เห็นผมแบบมี Yeezy หลายคู่ หรือแบบอ่าซื้อแบรนด์เนมบ้าง ใช้แต่ Supreme เงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นของที่ราคาแพงกันนะเว้ย การซื้อเสื้อตัว สามร้อย กว่าเนี่ยคือแบบมันต้องคิดแล้วคิดอีกกับรองเท้าเนี่ยผมต้องคิดแล้วคิดอีก ถ้าเป็น Yeezy ผมแบบซื้อปั้งเลยโอเค แต่พอเป็น Ultra Boost อ่ะมันก็คือ Adidas แค่แบบพื้นเป็นบูทไง เราจะซื้อ สองร้อย จริงๆเหรอผมก็คิดในใจโอเค ถ้าเอามาเพื่อออกกำลังกาย มันจะต้องไปฟิตเนส ผมต้องออกประจำอย่างนี้ มันจะกระชับออกกำลังกายง่ายไปวิ่งไปออกกำลังกายมันคุ้มเพราะผมต้องใช้ตลอด เออ ก็ซื้อมาสรุปอ่ะก็หายไปก็โอเค ถือเป็นฟาดเคราะห์แล้วกัน ก็นั่นแหละฮะ ก็เหมือนว่าเป็นวิทยาทานแล้วกัน เหมือนแบบเหมือนมาคุยให้ทุกคนฟัง ก็ถ้ามายุโรปก็ระวังนะครับผม ยุโรปก็ไม่ได้สวยหรูที่คุณคิด อันตรายทุกที่จริงๆ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะฮะ ใครที่เคยเจอเหตุการณ์อย่างผมหรืออะไรก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยก็ดีนะฮะ คอมเมนต์ไว้หน่อยว่าเฮ้ยคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบไหน หรือคุณเคยเห็นใครโดนขโมย หรือมีเพื่อนคนไหนที่เคยโดนขโมยที่ไหนตรงไหนอะไรยังไงเงี้ย ผมว่าน่าจะมีเยอะแหละคนที่โดนเหมือนผมอะเออ แต่ซึ่งผมก็ เพิ่งเคยโดนที่ฟิตเนสเหมือนกันก็ เจ็บปวดเหมือนกัน ครับผมก็จบแล้วนะฮะกับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วแหละ โอ้พูดเยอะมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะมาเป็นคลิปสองแล้วกัน เป็นคลิปที่แบบโอเค อัปเดตกันว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ บ๊ายบายทุกคน ขอให้ผมขอหาหาของเจอ พี่พี่พี่เพียง หาของเจอ